เนี่ยความคมถือว่าใช้ได้เลยครับ character bokeh ถือว่าสวยนะครับก็คือคุณภาพมันเกินราคาไปค่อนข้างเยอะเลยครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเลนส์ Meike สามสิบห้า f หนึ่งจุดแปด Pro กันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบคุณทาง Meike แล้วก็ทางเทพแกดเจ็ตที่ส่งเลนส์ตัวนี้มาให้ผมใช้แล้วก็มารีวิวนะครับแต่ยังไงก็ตามนะผมจะรีวิวเลนส์อย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ตามประสบการณ์การใช้งานจริงของผมให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับค่าย Meike นะครับต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยมาแรงมากๆออกเลนส์คุณภาพดีๆมาหลายตัวเลยนะครับอย่างซีรีส์ Pro เนี่ยก็คือมีตั้งแต่ระยะ สามสิบห้า ตัวนี้เนาะมี ห้าสิบห้า แล้วก็ แปดสิบห้า นะครับผมซึ่งตัวระยะ แปดสิบห้า เนี่ยตัวนั้นผมลองแล้วแล้วก็ค่อนข้างประทับใจเลยนะครับผมแล้วก็ตัวเนี้ย สามสิบห้า f หนึ่งจุดแปด Pro ตัวนี้ก็คุณภาพดีไม่แพ้กันนะครับส่วนหน้าตาเลนส์ก็มาเป็นแบบนี้ครับผมนี่ข้างนอกเป็นผิวเป็นพลาสติกนะครับคล้ายๆพลาสติกนะแต่ว่าเป็นพลาสติกคุณภาพดีนะครับแล้วก็มีคำ Meike อยู่ตรงนี้ สามสิบห้า f หนึ่งจุดแปด นะครับแล้วก็มีแหวน เอ เอฟ ให้นะครับผมก็คือมีตั้งแต่ A นะครับแล้วก็หมุนไปเรื่อยจนถึง เอฟ สิบหก ก็คือค่า F เนี่ยเริ่มตั้งแต่ f หนึ่งจุดแปด จนถึง เอฟ สิบหก นั่นเองนะครับแล้วก็แหวนโฟกัสเนี่ย feeling ก็คือถือว่าโอเคครับรีวิวให้ฟังเสียงคลิก ก็คือถือว่านุ่มลื่นโอเคเลยครับแล้วก็แหวนโฟกัสก็คือถือว่าโอเคเช่นกันนะครับมีปุ่มปรับ เอ เอฟ เอ็ม เอฟ ให้ตรงนี้นะครับ hood นะครับก็คือไม่มีที่ล็อก hood นะครับผมแต่ว่าเวลาหมุนเข้าไปเนี่ยตัวล็อกของเขาเนี่ยคือถือว่าแน่นหนาใช้ได้เลย เนี่ย ประมาณนี้มีฝาหน้าแล้วก็มีฝาหลังมาให้นะครับ ตัวหนังสือ Meike ตรงนี้เช่นกันนะครับผมแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขาบอกว่า to update นะครับไปที่เว็บไซต์ตรงนี้สามารถอัปเดตเลนส์ได้เลยนะครับตรงนี้แล้วก็ที่ตัวเลนส์มี ยู เอส บี Type C มาให้ด้วยตรงนี้นะครับเห็นไหมถ้าเกิดเราต้องการอัปเดตเฟิร์มแวร์เลนส์เนี่ยก็คือสามารถต่อสาย Type C ได้ตรงนี้เลยผมชอบให้ช่อง Type C เนี่ยอยู่ที่ตัวเลนส์นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าช่อง Type C อยู่ที่ฝาเลนส์อยู่หรือว่าอยู่ที่ docking เนี่ยเวลาเราเปลี่ยนฟงเปลี่ยนฝาอะไรเงี้ยจะมีปัญหานะครับ โอเคประมาณนี้หน้าฟิลเตอร์อยู่ที่ ห้าสิบแปดมิลลิเมตรนะครับก็คือสามารถหาฟิลเตอร์หรือหา hood หล่อๆมาเปลี่ยนได้นะครับที่หนึ่งที่ผมสังเกตก็คือเลนส์ตัวนี้ชิ้นท้ายเลนส์ครับเห็นไหมถ้าเกิดส่องดูดีๆเนี่ยมันจะนูนออกมาจากตัวเมาส์นิดหน่อยครับทำให้เวลาเราวางเลนส์เนี่ยเราไม่สามารถถอดฝาแล้วก็วางเลนส์อย่างนี้ได้นะเพราะว่าไอชิ้นแก้วชิ้นสุดท้ายครับมันจะโดนพื้นนะครับมันถ้าเกิดวางเลนส์ก็คือวางคว่ำหรือไม่ก็ปิดฝาให้เรียบร้อยแล้วค่อยวางนะครับแต่ว่าไม่สามารถวางอย่างนี้ลงไปได้นะเพราะว่าแก้วเนี่ยมันนูนออกมานิดนึงนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวเรามาลองมาเสียบกับกล้องดูเลยนะครับซึ่งกล้องที่ผมใช้ในวันที่ผมเอาไปถ่ายในทริปเนี่ยก็คือผมใช้เป็น Panasonic Lumix เอส ไนน์ ซึ่งตัวเลนส์ตัวนี้เนี่ยทำงานคู่กับกล้อง เอส ไนน์ ถือว่าโอเคไหมคือถือว่าทำงานได้ดีมากโฟกัสคือไวเลยไวแม่นจับตาแล้วก็ถือว่า snap แบบว่าไวมากๆนะครับเนี่ยหน้าตาก็เป็นประมาณนี้อันนี้คือแบบไม่ใส่ hood นะครับ ประมาณนี้เลย นี่ครับไม่ใส่ hood ถ้าเกิดใส่ hood ไปก็จะยื่นมาหน่อยนะครับ ผมรู้สึกว่าไม่ใส่ hood เนี่ยหน้าตาดูแบบลงตัวกับ ตัว เอส ไนน์ มากกว่าเนี่ยไม่ใส่ hood หาฟิลเตอร์ ยู วี มาใส่เนี่ยแล้วถืออย่างเงี้ยถือว่าโอเคแล้วผมใช้ได้ แล้วก็อีกอย่างนึงครับก็คือตัวผิวเนี่ยเห็นไหมตัวผิวเนี่ยมันจะมีความเป็นแบบทรายๆสักๆนิดนึง ซึ่งผิวเนี่ยต้องบอกเลยว่ามัน match กับตัว body ของ เอส ไนน์ มากๆ เพราะว่าได้ผิวเนี่ยที่เป็นผิวเหมือนกันเลยนะครับ และเลนส์ตัวนี้นะผมทำมาทั้งหมด สาม เมาส์นะผมก็คือเป็น full frame สาม เมาส์นะก็คือเป็น Sony E mount นะครับแล้วก็ Nikon Z mount แล้วก็ L mount สำหรับ Leica แล้วก็ Panasonic นะครับต่อมาครับเรามาดูที่สเปคของเลนส์กันเลยดีกว่า ก็คือเลนส์ตัวนี้เนี่ยมีระยะอยู่ที่ สามสิบห้ามิลลิเมตร f กว้างสุดที่ f หนึ่งจุดแปด นะครับผมแล้วก็แคบสุดที่ f สิบหก นะครับขนาดฟิลเตอร์อยู่ที่ ห้าสิบแปดมิลลิเมตรนะครับโครงสร้างเลนส์นะครับประกอบไปด้วยเลนส์ทั้งหมด สอง ชิ้นนะครับแบ่งเป็น สิบ กรุ๊ปนะครับมี สาม อี ดี element นะครับผมแล้วก็ สอง aspherical element นะครับและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยที่ตัวเลนส์เนี่ยยังมี multi layer nano coating มาด้วยนะครับ ส่วนระยะโฟกัสใกล้สุดนะครับผมอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า เมตร และใบเบสรูรับแสงนะครับจะมีทั้งหมด เก้า เบสนะครับ ส่วนน้ำหนักของเลนส์ตัวนี้นะผมก็คืออยู่ประมาณ สี่ร้อย กรัมนะครับผมบวกลบนิดหน่อยขึ้นอยู่กับเมาส์ที่เราเอามาใช้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องความคม contrast แล้วก็ bokeh ของเลนส์ตัวนี้กันดีกว่าว่ามันมี character ประมาณไหนนะครับอ่ะอันนี้ ที่ f หนึ่งจุดแปด ก่อนนะครับ f กว้างสุดเลยต้องบอกเลยว่าความคมเนี่ยคือใช้ได้เลยที่ f นี้นะครับเห็นไหม เนี่ยความคมเห็นลายสกรีนเห็นอะไรชัดเจนนะครับความคมใช้ได้เลยครับที่กลางภาพที่ขอบภาพบ้างครับ ความคมก็ โอเคครับยังเห็น ลายสกรีนอยู่เห็นขอบอะไรชัดเจนแต่ตัวเลขเนี่ยเริ่มอ่านลางๆแล้วนะครับแต่ว่าที่ขอบภาพก็คือถือว่าโอเคครับดีกว่าเลนส์บางตัวที่ผมเคยรีวิวมาแต่ว่าก็ยังมีความฟุ้งเบลอๆอยู่นะครับคือความคมอ่ะขอบภาพเนี่ยเริ่มเสียแต่ว่า contrast เนี่ยยังถือว่าดีอยู่นะครับ ลองดูที่ เอฟ สอง กันบ้างนะครับ อ่ะอย่างแรกเลยขึ้นมาที่ เอฟ สอง ขอบมืดหายไปชัดเจนเลยนะที่ เอฟ สอง นะครับแล้วก็ขอบภาพก็ความคมใช้ได้ ขึ้นเช่นกันนะครับแน่นอนครับตรงกลางภาพมันมันดีตั้งแต่ F แรกแล้วเพราะฉะนั้นความแตกต่างที่ตรงกลางภาพอาจจะไม่ไม่รู้สึกเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคือมันโอเคครับตั้งแต่ F แรกขึ้นมาครับที่ เอฟ สี่ บ้างกลางภาพเนี่ย เอฟ สี่ ถือว่าโอเคครับความคมชัดเจนขึ้นมาเลยครับที่ เอฟ สี่ ถือว่าดีมากๆครับขอบภาพ ก็โอเคครับอืมความคมเพิ่มขึ้นนะครับแต่ยังมีความฟุ้งๆหน่อยๆนะครับ เอฟ ห้าจุดหก ครับกลางภาพคือดีขึ้นมาเลยครับขอบภาพเริ่มโอเคแล้วครับเริ่มใช้ได้ มาดูที่ เอฟ แปด ครับผม เอฟ แปด ครับ กลางภาพโอเคแล้วขอบภาพโอเคเลยครับขอบภาพที่ เอฟ แปด คือถือว่าใช้ได้เลยครับ ห้าจุดหก ผมรู้สึกว่าจาก ห้าจุดหก มา เอฟ แปด เนี่ยความคมที่ขอบภาพเนี่ย คือดีขึ้นมาเยอะมากๆนะครับผมว่าน่าจะคมสุดที่ตรงนี้แล้วครับ เอฟ แปด เอฟ สิบเอ็ด ครับ ใช้ได้ครับคมขึ้นอีกครับต่อไป เอฟ สิบหก ครับ อืม เอฟ สิบหก ครับอ่าผมรู้สึกว่า เอฟ สิบหก กับ เอฟ สิบเอ็ด เอฟ สิบเอ็ด จะคมกว่านะ เพราะฉะนั้นก็คือ diffraction เนี่ยเข้ามาจริงๆก็คือที่ เอฟ สิบหก เลยนะครับ ก็ถือว่าเรื่องเรื่องการ control diffraction ถือว่าทำได้ดีนะครับ ก็คือตั้งแต่ F กว้างสุดขึ้นมาเนี่ยจนถึง เอฟ สิบเอ็ด ก็คือถือว่าโอเคครับใช้ได้ แต่แค่ว่า เอฟ สิบเอ็ด ขึ้นมา เอฟ สิบหก เนี่ย เอฟ สิบหก เนี่ยจะมี diffraction อยู่หน่อยนึงนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ ต่อมาครับผมมาดูเรื่อง bokeh กันบ้างนะครับ อันนี้ก็คือ bokeh ที่เราถ่ายมาได้เนาะ นี่ bokeh ก็จะมีประมาณนี้ครับความนวลนวลตาอยู่ bokeh ถือว่าใช้ได้ครับจริงๆ character bokeh ถือว่าสวยนะ อืม ถือว่าสวยเลยครับ อ่ะลองรี F ลงมาดูครับ เอฟ สอง สองจุดแปด ครับ เอฟ สี่ ห้าจุดหก ทุกระยะเนี่ย bokeh ครับไม่เห็นแทบไม่เห็นไม่เห็นขอบตัดของใบเบสเลยครับ ถือว่าทำได้ดีครับ แล้วก็พอรีลงมาก็คือกลมขึ้นเรื่อยๆครับ ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้ ลืมพูดถึงขอบมืดไปนะครับ ขอบมืดเลนส์ตัวนี้มีไหมมีครับผมที่ F กว้างสุดนะที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด เนี่ยขอบมืดมีให้เห็นอยู่นะครับ แล้วก็พอเปิดขึ้นมาเนี่ยรู้สึกว่าตั้งแต่ F ประมาณ สองจุดแปด ครับ ขอบมืดก็หายไปหมดแล้วครับ ถือว่าทำได้ดีตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ แล้วก็เลนส์นี้มีขอบโค้งไหมมีขอบโค้งหน่อยหนึ่งครับผมก็คือตรงกลางอาจจะบวมนิดนึงแล้วก็มันมีความโค้งนูนออกมาอยู่อย่างนี้นะครับ แน่นอนครับไอ้เรื่องโค้งตัวนี้ก็คือไปที่โปรไฟล์เลนส์ก็สามารถแก้ไขได้ครับ แต่ว่าตอนนี้เลนส์ยังใหม่อยู่โปรไฟล์เลนส์ยังไม่มานะ แต่ว่าเราก็สามารถแก้ไขได้ครับ ไม่ยากประมาณนี้ก็ตรงแล้ว โอเคครับประมาณนี้ดู Sunstar บ้าง อันนี้ถ่ายมาให้ดูนะครับ นี่รี F ลงมาครับผมประมาณ เอฟ สิบหก นะแฉกก็จะได้ประมาณนี้ครับ นี่ประมาณนี้ Flare Sunstar ประมาณนี้เลยครับ โอเคครับผม ต่อมาเรามาดู flare กันบ้างนะครับ นี่ผมให้ flare วิ่งเข้ามาจากทางด้านขวาเนาะเนี่ยพอ flare เข้ามาจะสังเกตนะครับ contrast ต่ำลงชัดเจนเนาะ แล้วก็ character เป็นประมาณนี้ผมถือว่าการ control flare ยังยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับทำได้ดีไหมก็คือระดับหนึ่งครับ แต่ยังยังไม่ได้เคลียร์ขนาดนั้นประมาณนี้ ทีนี้มาดูในเรื่องของการใช้งานจริงกันบ้างดีกว่าครับ ก็คือในเซตนี้เนี่ยผมเอาเลนส์และกล้องอันนี้ครับไปที่มองโกเลียในนะผมหรือว่า Inner Mongolia นะเป็นก็คือเป็นมองโกเลียที่อยู่ในประเทศจีนนั่นแหละภูมิประเทศคล้ายๆกันกับมองโกเลีย แต่ว่าอันนี้ยังเป็นจีนปกครองอยู่การเดินทางการใช้เงินต่างๆเนี่ยยังถือว่าสะดวกสบายอยู่นะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ หน้าตาเลนส์ครับต่อกล้องก็เป็นประมาณนี้ครับผมหน้าตาดูดีครับผมพกพาง่ายสะดวกนะครับ ดูภาพ portrait กันบ้างครับ ความคมเป็นไงบ้าง ซูมไปที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๊บ ความคมถือว่าใช้ได้เลยครับ ที่สังเกตนะก็คือตัวแบบกับตัว background เนี่ยคือเหมือนมันส่งกันนะก็คือถ้าเกิดว่าเป็นบางค่ายเนี่ยพอมันคมคมไปแล้ว background มันไม่นุ่มนวลเนี่ยบางทีมันภาพจะดูแข็ง แต่ว่าสำหรับเลนส์ตัวนี้ครับผมก็คือภาพอ่ะมันดูดูนุ่มครับก็คือโฟกัสเข้าคมชัดเจน แต่ว่าในส่วนที่หลุดโฟกัสไปเนี่ยดูค่อนข้างสวยแล้วก็ดูแบบว่าคือเบลอส่งกับตัวแบบพอสมควรเลยนะครับไม่ไม่ไม่มีความแข็งไม่ไม่กระด้างเลยนะครับอ่านี่บ้างก็คือผมเอาเลนส์เข้าเข้าไปใกล้เนาะโฟกัสที่ตัวดอกไม้ครับผมความคมเป็นงี้นี่โอเคแล้วใช้ได้เลยถ่ายที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด เช่นกันนะแล้วก็ดูฉากหลังครับเนี่ยเป็นงี้เลยครับสวยเลยครับอ่ะนี่ภาพคนอีกหนึ่งรูปครับ เนี่ยซูมเข้าไปครับ โฟกัสก็ประมาณนี้เห็นไหม detail ทุกอย่างชัดเจนอยู่ครบครับผม สีสันสวยครับใช้ได้เลยครับอ่ะต่อมาดูเรื่องขอบม่วงกันบ้างนะครับผม ภาพนี้มันควรจะขึ้นแล้วถ้าเกิดมันมีนะอ่ะขอบม่วงนะครับเห็นไหมทำได้ดีมากเลยครับในส่วนของกลางภาพขอบภาพมาเนี่ยขอบม่วงถือว่าโอเคแล้วครับเนี่ยหาอย่างเงี้ยไม่เห็นเนี่ยถือว่าดีมากๆแล้วครับ แต่มันอาจจะมีบางกรณีที่เห็นขึ้นมานะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแต่ว่าเนี่ยในการถ่ายทั่วไปครับขอบม่วงเนี่ยไม่มีเลยนะครับ เรามาดูตัวอย่างอื่นกันบ้าง อันนี้อาจจะ extreme หน่อยนะครับ อ่า นี่นะครับตรงนี้เนี่ยไม่มีขอบม่วงนะครับ ไม่มีนะครับ แต่ว่าไปดูตรงนี้ครับเห็นไหม ขอบม่วงเนี่ยเริ่มมาเลยครับตรงนี้ ก็คือถือว่ามีขอบม่วงอยู่บ้างครับผมแต่ control ได้ดีมากๆนะครับ อย่างนี้อ่าซูมดูอีกทีนึง เนี่ยมีอยู่นิดนึงนิดนึงครับแต่ control ดีไหมถือว่าดีแล้วครับมันน้อยมากๆเนี่ยซูมไป สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ซูม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เห็นครับต้องซูมไปว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถึงเห็น นี่คือใช้ได้แล้วครับแค่นี้ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันหายไปก็กดอันนี้ทีเดียวครับ remove chromatic aberration นะครับก็หายไปเลยครับ ก็คือมีน้อยครับแล้วก็สามารถจัดการได้ง่ายๆนะครับอ่าส่วนเรื่องอื่นสีสันการใช้งานการพกพาความถ่ายสนุกผมถือว่าโอเคครับก็คือถ่ายสนุก ตอนกดถ่ายการโฟกัสเนี่ยถือว่าไวเลยครับ snappy มากแล้วก็พอเลนส์อ่ะมันมี deflection น้อยก็คือปกติเลนส์อ่ะถ้าเกิดว่าเราเลนส์ F กว้างพอเรารี F ไป F ไปเรื่อยๆครับตั้งแต่ เอฟ เก้า เอฟ สิบเอ็ด เอฟ สิบสาม ขึ้นมาแล้วเนี่ย deflection มันจะเริ่มเข้ามาใช่ไหมแต่ว่าเลนส์ตัวนี้ครับผม deflection เข้ามาแค่ที่ เอฟ สิบหก ค่าเดียวเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดเราต้องการหรี่ F ไปแคบๆแล้วถ่ายสมมติว่าใครเอาไปถ่าย street หรือว่าถ่ายอะไรที่ต้องการความชัดลึกมากๆเนี่ยก็คือเลนส์ตัวนี้เนี่ยก็คือถือว่าทำได้ดีด้วยเช่นกัน อ่านี่ก็เอาไปถ่าย แนวว่า แนว candid เนาะ เห็นเขาทำท่าแล้วก็เอากล้องพุ่งไปเลยก็ปล่อย auto focus ทำงานถือว่าไวครับ การจับจังหวะจับ moment เนี่ยกล้องเลนส์เนี่ยถือว่าทำงานได้โอเคเลยครับ อืมครับประมาณนี้อย่างอื่นก็ไม่มีข้อบ่นครับมันเลนส์ที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วแล้วก็ราคาเนี่ยถูกมากด้วยเช่นกันนะครับสำหรับราคาประมาณนี้คุณภาพเท่านี้เนี่ยถือว่าคุ้มมากๆเลยครับดีมากๆโอเคครับเดี๋ยวเราก็มาดูเรื่องราคาแล้วก็ความน่าใช้ของเลนส์ตัวนี้กันนะครับผมแน่นอนครับก็คือคุณภาพมันเกินราคาไปค่อนข้างเยอะเลยครับพอสมควรเลยนะครับราคามันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองสำหรับเลนส์ที่คุณภาพประมาณนี้ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูรูปจากเลนส์ Meike สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด Pro Series บนกล้อง Panasonic Lumix เอส ไนน์ กันเลยนะครับ